กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราก็มาพบกับครูบอสอีกเช่นเคยนะครับ <laughs> วันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมครับ แต่ผมมาหาเกมซื้อใน Steam ครับ แล้วท่านผู้ชมเคยเป็นเหมือนผมไหมครับ หาเกมซื้อไปมานะครับ ไปเจอหลายๆเกมครับ ไปเจอเกมที่คาดไม่ถึงครับกับเกมนี้ครับ ดูจากรูปภาพ นั่นก็คือเกม Escape FishStop 3D ครับ โอ้โห การออกแบบโลโก้ของเกม ท่านผู้ชมดูสัญลักษณ์นะครับ <laughs> ใช้ 3 นิ้วแทนเลข 3 โอ้โห ตัวละครก็อย่างที่เห็นครับ <laughs> คุณหน้าคุณตากันดี เราไม่พูดว่าชื่ออะไรนะ <laughs> เขาชื่อ FishStop มา <laughs> ลุง FishStop คนเนี้ยเขา <laughs> เป็นตัวละครเอกของเรื่องนี้ครับ เกมเขาบอกว่าเขาว่าบอกว่าเป็นเกมสยองขวัญที่ไม่เหมือนใคร พร้อมพล็อตเรื่องสุดเพี้ยน และตัวละครสุด จะคิดได้ <laughs> จำนวนมากที่จะมาสร้างสีสันให้ชีวิตของคุณ พร้อมเอฟเฟกต์เสียงที่ยอดเยี่ยมและบรรยากาศที่น่าขนลุก โอ้โห มันสุดยอดไปเลยนะเนี่ย dungeon ปลาหยุด <laughs> คำนี้ผมก็ชอบเลย ดนตรีบรรยากาศมุกตลกและอีกมากมาย โอ้โห แบบนี้เราต้องไปดูคำวิจารณ์ของเขาสักหน่อยนะเดี๋ยวก่อน เราไปดูวิดีโอตัวอย่างของเขากันดีกว่าในเกมนี้นะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Escape FishStop 3D นั่นเองครับ เดี๋ยวต้องขยายหน้าจอใหญ่แบบนี้แหละ เป็นเกมที่มีเรื่องไม่เหมือนใครพล็อตเรื่องไม่เหมือนใคร
Hello, welcome to the 4.0 Attitude Adjustment Program.
โอ้โห อะไรเนี่ยโรงพยาบาลบ้าหรือเปล่าเนี่ย
The reason that you are here is you commit a serious crime that threatens the kingdom.
โอ้โห อยู่ในถ้ำ ตัวละครระดับตำนาน
ก็สั่งไปที่ผมสั่งนี่คือนโยบายไงแล้วไอ้บ้า
โอ้โหมาแล้วครับลุงมาแล้วลุง FishStop โอ้โห ยกซ้ายยกขวา <laughs> ลุง FishStop ครับเนี่ย
ผมสั่งนี่นโยบายหมดแล้วมาถามนโยบายผมนโยบายกระทรวงไอ้ที่เขาทำทุกวันนี่ผมสั่งเข้าใจยัง
โอ้โหอย่างน่ากลัวกราฟิกอย่างเทพ เข้าใจครับท่าน หาฟังหากระสอบข้าวสารแล้วออกไปจากที่นี่ อย่างแหลกยิบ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 แล้วโยนใส่กันเหรอเนี่ย โอ้มีไฟด้วยท่านผู้ชม เล่นเลย ตอนนี้Escape FishStop 3D อ่ะ มันเป็นเกมระดับโคตรมหาประกาศนะครับเรา กราฟิกสวยงามครับ แบบนี้โอ้โหมีเข็มทิศด้วย โอ้โห ลุงFishStop อย่างน่ากลัวเลยลุงFishStop อ่ะเราไปอ่ะอ๋อเป็นเกมที่อยู่ในระหว่างการพัฒนาอ๋อมีอัปเดตเรื่อยๆเลยเนี่ยอ่ะเรามาอ่านคอมเมนต์ดีกว่าครับท่านผู้ชมครับคนแรกครับบอกว่าโอ้นี่มันเป็นเกมที่ น่ากลัวที่สุดในโลกเลยครับกับราคา 99 บาทแต่ในเกมมีความฮาเกิน 99 บาทแน่นอนขอเป็นกำลังใจโอเคผ่านไปอ่ะ เกมดีมีคุณภาพใครๆเขาก็รักลุงนะจริงเหรอลุงอะไร <laughs> ลุงโทนี่ <laughs> ล้อเล่นอ่ะ เล่นแล้วจะรู้สึกรักชาโอ้ไม่เอาไม่อ่านโอ้ดูคอมเมนต์นี้ Game of the Year โอ้โห 2077 ลงไปละมั้งตอนนั้นอะ 10/10 ครับ Game of the Year 2021 ไปเลยโอ้โหโคตรฮาเลยเกมนี้ฮ่าฮ่าหลอนประยุทธ์ไปอีกนะเลยกูดู โอ้โหคอมเมนต์นี้ Game of the Year 2021 ไปเลยเกมนี้ 11/10 เลยเกมนี้เป็นเกมแนว Survival Horror นะครับ gameplay คุณต้องพยายามหลบหนีลุงอย่างเดียวไม่สามารถทำการต่อสู้ได้ โอ้สู้กับลุงไม่ได้เป็นเกม Survivor ที่แบบ <laughs> โคตรพีคเลยนะครับอ่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเกมแปลกๆใน Steam วันนี้ที่เรามาแนะนำกันให้ชอบก็ไปซื้อได้นะครับเกมนี้ อ่ะก็แนะนำนะครับให้ ทุกคนนะครับมาเล่นเกมEscape FishStop 3D เกมนี้นะครับแล้วมันน่ากลัวยังไงก็ มาช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ